ครับ นี่ก็เป็นตอนที่สี่ต่อจากการดัดแปลงรีโมทสวิตช์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายทอดวิธีการก๊อปรีโมท เอาไว้พกพาติดตัวไปอีกสัก หนึ่ง คลิปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมีรีโมทที่เอามาไว้สำหรับก๊อปนะครับซึ่งเราจะต้องเลือกในความถี่เดียวกัน คือในที่นี้นะครับตัวรับสัญญาณตัวนี้คือ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และตัวส่งตัวนี้ก็คือ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งแถมมากับตัวแม่นะครับซึ่งตัวนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเราจะเอาไว้มา ถ่ายทอดรหัสให้กับรีโมทตัวอื่นๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆ ต้องมาเคลียร์รหัสเก่าที่มันมีมากับรีโมทอยู่แล้วนะครับคือให้กดปุ่มใหญ่สองปุ่ม ให้กระพริบนะครับ กระพริบประหยุดโอเคครับตอนนี้ก็เคลียร์คือ เราได้ลบรหัสเก่าไปแล้วนะครับมันพร้อมที่จะจำข้อมูลใหม่นะครับในการก๊อปรีโมทนะครับให้เรากดตัวแม่และตัว ตัวที่เราจะเอามาก๊อปนะครับไปพร้อมๆกันนะครับเราจะเอาปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนก็ให้ดูตามสัญลักษณ์นะครับเราชอบ อ่าตอนนี้คือผมจะเอาปุ่มขึ้นกับปุ่มขึ้นเป็นอันเดียวกันนะครับ ดูนะครับกด ครับกดแค่นี้พอเลยครับ เสร็จแล้วก็มากดปุ่มลงนะครับอันนี้เราก็กดปุ่มลงเหมือนกัน อ่าพอเลยครับ คราวนี้เราก็มากดปุ่ม stop นะครับปุ่ม stop อ่าเราจะทำตัวนี้นะครับมันมีอยู่สองปุ่มนะครับเราก็ทำให้เป็น stop สองปุ่มเลยนะครับ กด stop ที่ตัวแม่ครับ กดแล้วกด stop ที่ตัวรับครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทดลองดูครับ ลองกดดูนะครับ ว่าสามารถสั่งงานได้ไหม ครับอ่ากดเดินหน้านะครับกดถอยหลัง กด stop กดเดินหน้า กด stop อ้าวครับใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ นี่แหละครับ ก็ยัง ทำก็ทำง่ายๆครับรีโมทโดยทั่วไปทุกตัวก็สามารถที่จะ ก๊อปรหัส ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรีโมทรถยนต์หรือว่ารีโมทอะไรนะครับเพียงแค่เรารู้ความถี่ของตัวรับครับ รู้ความถี่ของตัวรับแล้วก็ เราก็สั่งรีโมทที่ความถี่เดียวกันนะครับมาเอาไว้สำหรับก๊อปเราจะก๊อปเพิ่มเป็นกี่ตัวก็ได้ครับสองตัวสามตัวสี่ตัวก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับไว้สำหรับเราเอาไว้พกพาส่วนตัวนี้เราก็เอาไว้ติดบ้านติดที่ทำงานของเราก็ไม่ต้อง พกไปไหนมาไหนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าปุ่มมัน เอาไม่ safety นะครับ ปุ่มมันลอยอย่างตัวนี้มันก็มีฝาปิดนะครับ เราไม่ใช้เราก็ปิดฝานะครับเผื่อมือเราพลั้งเผลอไปกดนะครับ ก็เป็นสาระดีๆ ที่จะนำมาฝากนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ และคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาถ่ายทอดเรื่อง linear motor นะครับ ที่ผมจะเอาตัวนี้ไปควบคุมสั่งการนะครับ ก็ขอติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ